โอเคค่ะ มาต่อกันข้อต่อไปเลยเนาะ ข้อหกสิบเอ็ด เรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการ เคลื่อนที่แบบที่เป็นเป็นใช้เรื่องของจุดศูนย์ถ่วงแล้ว อืม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่โดยใช้กฎการเคลื่อนที่ไอสี่ศูนย์แล้วนะคะ โอเค ข้อหกสิบเอ็ด เขาบอกว่าชายสองคนมวลห้าสิบกิโลกรัม และหนึ่งร้อยกิโลกรัม ยืนอยู่บนลานน้ำแข็งราบและลื่น จับปลายเชือกเบายาวเจ็ดเมตร เอ่อ เก้าเมตรเนาะ ยาวเก้าเมตร คนละด้าน เมื่อชายมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัม ดึงเชือกเข้าหาตัวเอง เขาจะเลื่อนไปชนกันณตำแหน่งที่ห่างจากตำแหน่งเดิมของเขาเป็นระยะกี่เมตร ข้อหนึ่ง สามเมตร ข้อสอง สี่เมตร ข้อสาม ห้าเมตร ข้อสี่ หกเมตร อืม เดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์โจทย์ให้ฟัง ก็คือตอนแรกเนี่ยจะมีชายสองคน อยู่อินอยู่บนลานน้ำแข็งปึ๊บ คนหนึ่งอ้วน คนหนึ่งผอม คนหนึ่งอ้วนก็จะมีน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม คนผอมมีน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม แล้วสองคนนี้เนี่ยเขาก็จับปลายเชือกสองข้าง ฟึบ จับปลายเชือก คนหนึ่งจับปลายเชือกด้านหนึ่ง อีกคนหนึ่งจับปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเชือกนี้ยาวเก้าเมตร ทำให้สองคนเนี่ยยืนห่างกันเก้าเมตร ปะ อืม เมื่อชายมวลหนึ่งร้อยกิโลกรัมดึงเชือกเอา ดึงเชือกเข้าหาตัวเอง ชายคนอ้วนเนี่ย มันชักเขย่อ มัน มันดึงเชือกเข้าหาตัวเอง ฟึบ และสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือ โจทย์เขาถามว่า สองคนเนี่ยจะเลื่อนกันไปชน เลื่อนไปชนกันณตำแหน่งใด โดยใช้วัดจากตำแหน่งเริ่มต้นของชายคนอ้วน อืม เริ่มต้นของชายคนอ้วน ทีนี้มาดูภาพ วาดภาพ ปึ๊บ มีชายสองคนใช่ปะ คนหนึ่งอ้วน ปึ๊บ ถือเชือกอยู่ อีกคนหนึ่งผอม จับเชือกอยู่เหมือนกัน ซึ่งเชือกนี้ยาวเก้าเมตร ถูกป่ะ เขาอยาก เขาดึงไปจนสุดจุดความยาวเชือกเลยนะ สองคนนี้จึงยืนห่างกันเก้าเมตร ยืนอยู่บนอะไรเอ่ย ยืนอยู่บนลานน้ำแข็งราบรื่น ลานน้ำแข็ง ทำไมถึงต้องมายืนอยู่บนลานน้ำแข็ง เพื่อว่าเขาจะได้กำจัดผลที่เกิดจากแรงเสียดทาน ถ้าเมื่อไหร่น้องเจอคำว่าลื่นอยู่ในอยู่ในประโยคนะคะ แสดงว่าผิววัตถุนั้นจะไม่มีแรงเสียดทาน ดังนั้นสองคนนี้ไม่มีแรงเสียดทานที่คนที่ที่กระทำต่อพื้นโอเคปะที่พื้นกระทำโอเคปะ อืม ทีนี้เรื่องนี้เนี่ย คนนี้หนักร้อยกิโลกรัมคนนี้หนักห้าสิบกิโลกรัม เขาถามว่าสองคนนี้จะดึงคนนี้ดึงถูกปะแต่พอดึงแล้วมันก็ดึงให้คนนี้มันสองคนนี้เข้ามาใกล้กันเรื่อยๆถูกปะคะ ฟืบพอเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆแล้วก็จุดหนึ่งมันจะชนกันฟึบ เขาถามว่า เออเขาถามว่า ตำแหน่งที่เขาชนกันเนี่ยมันห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นของชายคนนี้เท่าไหร่ อันนี้ให้เป็นระยะ x แล้วกันเนาะโอเคปะอืมระยะ x นี้ชนกันที่ตำแหน่งนี้ถามว่าตำแหน่งที่ชนกันเนี่ยห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นของชายคนแรกเท่าไหร่โอเคปะ สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการหาข้อนี้นะคะก็คือเรื่องจุดศูนย์ถ่วง เราใช้คำว่า ซี เอ็ม อืม ทีนี้ เวลาการหาจุดศูนย์ถ่วงเนี่ย เราสามารถหาได้จากสมการ เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ ซี เอ็ม อืม เวลาเราหาจุดศูนย์ถ่วงเราทำได้จากการหามวลคูณกับ R คือระยะห่างนะคะ R คือระยะห่าง เอ็ม สอง คูณกับระยะห่างอันที่สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ อาร์ ซี เอ็ม ซึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ยคือระยะห่างที่ เอ่อ ห่างจากจุดอ้างอิงเนาะโอเคปะอืม ทีนี้เรามาดูจากสมการนี้ ถ้าเป็นกราฟถ้ามันเป็นตำแหน่งนี้พี่ให้จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุดอ้างอิง อืม มีมวลก้อนแรกอยู่นี้มีมวล เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ของมันคือจากตรงนี้ไปตรงนี้ถูกปะอันนี้คือ อาร์ หนึ่ง อืม นี่มีมวล เอ็ม สอง ระยะห่างไปถึงวัตถุนี้ก็คือ อาร์ สอง โอเคปะ ซึ่งเราต้องเราต้องคิดแบบคิดแบบเวกเตอร์ด้วยนะคะโอเคไหมทีนี้เราต้องการหาจุดศูนย์ถ่วงถูกปะ สมมติว่าให้มันอยู่ตรงนี้ อืม จุดศูนย์ถ่วง ดังนั้น อาร์ ซี เอ็ม ของมันก็คือตรงนี้ก็คือระยะจากจุดอ้างอิงถึงตรงนี้ถูกปะ เป็น อาร์ ซี เอ็ม อืม โอเคนะเป็น อาร์ ซี เอ็ม ฟืบ ความสัมพันธ์ของสามก้อนนี้ในการหา อาร์ ซี เอ็ม ก็จะเท่ากับนี่ฟึบ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม สอง คูณกับ อาร์ สอง จะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คือที่จุดศูนย์ถ่วงเนี่ย จะเสมือนว่าเป็นมวลรวมของวัตถุ อันนี้จะอยู่ในเรื่องของระบบอนุภาคนะคะ อืม ที่จุดศูนย์ถ่วงเนี่ย เราสามารถตีต่างได้ว่า มวลรวมของวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็มีสภาพเหมือนเป็นจุดได้เลย โอเคไหม ในการคิดทางฟิสิกส์เนาะ อืม แต่ทีนี้เพื่อการทำให้มันง่ายขึ้น พี่จะย้ายจุด จุดอ้างอิงเนี้ยไปอยู่ที่ตำแหน่ง R ไปอยู่ที่ตำแหน่ง ซี เอ็ม เลย โอเคปะ ดังนั้น อาร์ ซี เอ็ม จะเป็นศูนย์ ดังนั้นพี่ก็จะเขียนอย่างนี้ ฟึบ หนึ่ง เอ็ม สอง หนึ่ง เอ็ม สอง ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้ถูกปะ แล้วก็เป็นจุดอ้างอิงด้วย ให้มันเป็นจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้เลย ดังนั้น อาร์ หนึ่ง ของพี่คืออะไร จากจุดอ้างอิงไปถึง เอ็ม หนึ่ง ถูกปะ อาร์ หนึ่ง คืออันนี้ อาร์ สอง ของพี่คืออะไร อาร์ สอง คืออันนี้ถูกปะ อืม ก็คือจุดอ้างอิงไปถึงอันนี้ โอเค ทีนี้เวลาคิดต้องคิดแบบเวกเตอร์ ดังนั้นเราก็เข้าสมการ นี่ สมการนี้นะคะ คือ เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง โอเคปะ จะเท่ากับมวลรวม เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ อาร์ ซี เอ็ม อืม เอ็ม หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง ไหม ถามว่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง คิดแบบเวกเตอร์นะ มันมีทิศตรงข้ามกันป่ะ ถูกป่ะ ใช่ไหม เมื่อมีทิศตรงข้ามกัน เราจึงต้องใส่เครื่องหมายลบ ถูกไหม ไปที่ อาร์ สอง สอง อาร์ สอง จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อาร์ ซี เอ็ม เป็นเท่าไหร่คะ อาร์ ซี เอ็ม เมื่อ ซี เอ็ม ย้ายมาตรงจุดอ้างอิงแล้ว อาร์ ซี เอ็ม จึงเป็นศูนย์ถูกปะ อาร์ ซี เอ็ม เป็นศูนย์ปุ๊บ ตรงนี้จึงตัดออกไปได้เลย ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นศูนย์ถูกไหม อืม ดังนั้นเราจะได้สมการใหม่ว่า เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง อาร์ สอง นั่นเอง โอเค เมื่อเราดูจากรูป ปึ๊บ รูปนี้ พี่จะเขียนให้มองง่ายๆอีกครั้งหนึ่ง ให้คนมวลอ้วนๆเป็น เอ็ม หนึ่ง คนอ้วนๆ เอ็ม หนึ่ง คนผอมๆคือ เอ็ม สอง อืม โอเคปะ แล้วสองอันนี้ ฟึบเชื่อมกันด้วยเชือก แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่สองคนนี้มาชนกันน่ะ จุดที่สองคนนี้มาชนกันจะเป็นจุด ซี เอ็ม เสมอนะคะ ก็คือจะเป็นจุดศูนย์ถ่วงเสมอ โอเคปะอืมเพราะเปรียบเสมือนเป็นการรวมมวลเข้าที่จุดเดียวถูกไหม เพราะเมื่อรวมมวลที่จุดเดียวจะมีตำแหน่งเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ระบบมันยังเสถียรอยู่ก็คือจุดศูนย์ถ่วง โอเคนะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือหาตำแหน่งของจุดศูนย์ถ่วงของสองคนนี้ฟึบ ตรงนี้ยาวเก้าถูกไหมคะเก้าเมตร ตรงนี้พี่ให้เป็นระยะ x ไปก่อนฟึบ โอเค ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นระยะอะไรเอ่ยเก้าลบ x ถูกปะเก้าลบ x อืม ก็จับเข้าสมการ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ x ถูกปะ อาร์ หนึ่ง คือ x จะเท่ากับ เอ็ม สอง คูณกับ อาร์ สอง ก็คือ เอ็ม สอง คูณกับเก้าลบ x อืม สิ่งที่เราต้องการหาคืออะไร สิ่งที่เราต้องการหาคือ x ถูกไหมคะ ฟึบ เอ็ม หนึ่ง คือชายคนอ้วนใช่ไหม มีน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมถูกปะ คูณกับ x เท่ากับชายคนผอมมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ห้าสิบ กิโลกรัมถูกไหมคะ ก็เป็น ห้าสิบ คูณกับเก้าลบ x ทีนี้ก็ทำการแก้สมการ ก็คือ หนึ่งร้อย x เท่ากับ ห้า เก้า สี่สิบห้า ใช่ป่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ ห้าสิบ x ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ x เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้น x ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ x ของเราเท่ากับ สามไหมเอ่ย เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ตัด ตัด สิบห้า สาม สี่สิบห้า โอเค x ของเราจึงเท่ากับ สาม เมตร ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ x เท่ากับ สาม เมตร x คือระยะไหนเอ่ย x ตรงนี้คือ สาม เมตร ถามว่าระยะที่เราต้องการคือระยะอะไรคะ คือระยะ x อยู่แล้วถูกปะ เพราะว่ามันคือระยะที่คนอ้วนห่างจากจุด ซี เอ็ม โอเคปะ นั่นหมายความว่าเมื่อดึงไปเรื่อยๆ สองคนนี้ก็จะมาชนกันที่จุด ซี เอ็ม ดังนั้นจุดที่ชนกันก็จะห่างจากตำแหน่งแรกของคนอ้วนเท่ากับ สาม เมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ ข้อ สิบเอ็ด ตอบ สาม เมตรเนาะ โอเค มาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับโจทย์อย่างนี้ สิ่งที่เขาบอกคือน้ำแข็ง คือลานน้ำแข็งราบรื่น ก็คือหมายความว่าไม่มีแรงเสียดทาน ถูกปะ แล้วก็เขาบอกว่าเชือกเบายาว เก้า เมตร ก็คือให้สองคนนี้ยิงห่างกัน เก้า เมตร ตามความยาว ตามความยาวเชือก อืม และเมื่อเขาชนกัน ชนกันจะไปชนกันที่ตำแหน่งอะไรเอ่ย ซี เอ็ม ถูกปะ คือจุดศูนย์ถ่วง ถูกปะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือจุดศูนย์ถ่วง เวลาเราหาจุดศูนย์ถ่วงหายังไงคะ หาได้จากสมการนี้ถูกปะ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวนะ ปึ๊บหาได้จากสมการ เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ อาร์ ซี เอ็ม ถูกไหมคะ แต่ว่าเราสามารถให้จุดอ้างอิงไปอยู่ตรงไหนก็ได้ถูกไหม ดังนั้นเมื่อเราให้จุดอ้างอิงไปอยู่ที่ ซี เอ็ม เมื่อเราต้องการเมื่อเราต้องการให้สมการมันง่ายขึ้นก็ให้จุดศูนย์ศูนย์ไปอยู่ที่ ซี เอ็ม ดังนั้น อาร์ ซี เอ็ม จะเป็นศูนย์ เมื่อ อาร์ ซี เอ็ม เป็นศูนย์แล้วจะเหลือแค่ว่า เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง เท่ากับศูนย์ ทีนี้เวลาเราคิดเราต้องคิดเครื่องหมายด้วยถูกปะ หรือนั่นก็คือเราคิดทิศทางนั่นเอง ถูกไหมอืม ถ้าทางนึงไปทางนี้ แล้ว R อีกทางนึงไปทางนี้ สองอันนี้มีทิศทางตรงข้ามกัน ดังนั้นเครื่องหมายต้องตรงกันข้ามกัน ด้านหนึ่งเป็นบวก ด้านหนึ่งต้องเป็นลบ หรือด้านนี้เป็นลบ ด้านนี้ต้องเป็นบวกนี้ โอเคปะ ทำให้สมการออกมา simple ยิ่งขึ้น ก็คือย้ายข้างไปได้เลย คิดว่าสองอันนี้ยังไงมันต้องตรงข้ามกันถูกไหม เพราะจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางระหว่างมวลสองก้อน อืม อยู่ระหว่างตรงนี้อยู่แล้ว ดังนั้น R มันจะมักจะอยู่ตรงข้ามกันอยู่แล้วถูกปะ ดังนั้นก็สามารถเขียนได้ว่า เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง อาร์ สอง อันนี้ไม่ต้องคิดทิศทางแล้ว อันนี้ไม่ต้องคิดทิศทางแล้ว เพราะเราคิดแล้วถูกปะ เราจึงย้ายออกไปได้ อันนี้คิดทิศทางไปแล้ว ก็เลยใช้คำใช้สมการนี้ได้เลย โอเคไหมคะ อืม ดังนั้นเมื่อเราใช้สมการนี้ก็จับแทนค่า ตึ๊ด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 ออกเลย โอเคไหม ก็ได้เท่ากับข้อนี้ก็คือข้อ สิบเอ็ด มีคำตอบเป็น สาม ถูกป่ะ ก็คือตอบข้อหนึ่ง ตอบ สาม เมตร โอเค ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยเนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดศูนย์ถ่วงนะคะ ข้อนี้ โอเค